การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องน้องชายวาไรตี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้สินค้ามาใหม่ครับ เป็นกระทะปิ้งย่างแซนด์วิชนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคา 200 กว่าบาทนะครับ ของเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเรามาแกะดูพร้อมกันนะครับ ครับ ที่ซื้อนี่ก็เตรียมไว้นะครับ มีแพลนว่า ปลายปีนี้จะพา เด็กๆไปแคมปิ้งที่เขาใหญ่นะครับ ก็เลยซื้อมาเตรียมเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อนี้เลยครับ Baking Tool ครับ ครับ ซื้อจากใน Lazada นะครับ ราคา 200 กว่าบาทครับ นี่ก็เป็นการใช้งานครับที่เขาแถมมาให้ดู นี่ครับ ลักษณะเตา ครับเดี๋ยวมาดูตัวสินค้านะครับ หีบห่อก็ประทับใจอยู่ครับห่อมาดีอยู่ครับเพื่อนๆ ครับ มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ลักษณะภายนอกก็หนาใช้ได้อยู่ครับ ครับ ข้างในก็จะเป็นเคลือบเทปล่อนนะครับ อย่างดี ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆก็พวกแซนด์วิชจะทอดไข่ก็ยังได้เลยนะครับ เนี่ย นี่อย่างนี้เราก็พลิกพลิกเอาอย่างนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวถ้าไงก็ มาชมการใช้งาน วันนี้กะว่าจะทำขนมบ้าบิ่นกินนะครับ ให้น้องชายนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องชายวาไรตี้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขนมบ้าบิ่นนะครับแม่บ้านทำเองครับนี่ เป็นบ้าบิ่นไส้มะพร้าวอ่อนนะครับ เมื่อกี้ลอง กับกระทะใหม่นะครับ พอดี ไปซื้อถอยกระทะมาใหม่นะครับ เป็นกระทะเทปล่อนครับอย่างดีครับ ไม่ติดครับราคา 200 กว่าบาทเองนะครับเพื่อนๆสั่งจาก Lazada ครับ ก็เลยลองมาทำบ้าบิ่นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาตัดดู ขนมโอ้เหมือนไม่ เยี่ยมหมอม ไม่เข้า สู้ไอ้นั่นไม่ได้พูดร้อน <laughs> ครับ ก็ จากที่สวนหลังบ้านของเรานะครับ เพื่อนๆโอ้ เป็นไงครับ
ควันออกเลยเนาะ
ควัน
ร้อนๆอยู่
โอ้ มันร้อนไม่ร้อนได้ไงครับ เพิ่งขึ้นจากกระทะเมื่อกี้เองครับ นี่ครับ ครับ ฝีมือแม่บ้านนะครับ เป็นคนทำส่วนผมก็เป็นคนตัดให้ อาจจะ กำลังสุกกำลังน่ากินเลยนะครับ นุ่มนุ่มในกรอบข้างนอกนะครับกำลังพอดีเลยครับ นี่ครับ ครับโอเคครับเพื่อนๆมากินขนมบ้าบิ่นสูตร ครัวคนสุด้วยกันนะครับนี่ โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับว่าไงครับวันนี้ขนมบ้าบิ่นของเจสุ ใช้ได้ไหม
อร่อย ใช้ได้ ดู
ไหนดูหน่อยดิยัดมาใกล้ๆ กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับ
ใช่
อย่ากินมากเด้อเดี๋ยวอ้วน ขนมเจสุอร่อยไหมครับ
อร่อย
เจจ๋ากินหรือยัง ฮะ หูเจจ๋าไม่รู้เสร็จแล้วว่าของอร่อยเจจ๋าจะต่อยกล้องทำไมตุ๊กนี่ ม็อบ โอ้โห ดูท่าทางกันกินหน่อยครับ อร่อยมากครับ หอมไหมหอมมะพร้าวหอม
หอม
มะพร้าวหอมของเราก็ได้มาจากหลังบ้านของเรานะครับปลูกเองนะครับ โอ้ยน่ากินแต่ว่าโอ้ หน่อย โอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ